สวัสดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดู ตัว gps ของ ดี โอ นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น hd นะครับ ขั้นแรกก็เดี๋ยวเปิดหน้าจอก่อนเลยนะครับ พอเปิดหน้าจอมาแล้วก็จะเป็นตัวเมนู ทั่วไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะมาดูข้อมูลระบบก่อน ก็ไปที่ตัวเมนูระบบนะครับ แล้วก็ ปรับไปหาข้อมูลระบบอีกทีหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น รอมเวอร์ชัน เอส วี เอฟ หก ดับเบิลยู วี นะครับ ซอฟต์แวร์เวอร์ชัน ดับเบิลยู วี วี หนึ่งจุดศูนย์สอง ดี แล้วก็ตัวนี้จะมีระบบปฏิบัติการจะเป็น Windows ซี อี นะครับ นี่คือหน้าจอ Windows ซี อี นะฮะ ซึ่งก็จะใช้งานได้เหมือนกับ Windows ทั่วไป
ค่ะพี่ซ่อมซ่อมตรงนี้นะ ใช่ไหม
ชิป
ค่ะ
แบตหมด
พี่สีอะไรคะ